โอเค สวัสดีครับ ก็เพิ่งมาถึงบ้านเลยนะครับ Is there anything in the bag? อยากรู้แล้วสิว่าข้างในมันคืออะไร งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดคอมก่อนแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันคืออะไรนะครับ โอ้ อันนี้ก็ ไหนดูซิมีใคร พอดีผมไม่ได้เอา iPad ไปครับ มีไลน์ทักมาบ้าง โอเค โอเค เปิดคอมนั่งทำงานเรียบร้อย เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในถุงเมื่อกี้ผมซื้ออะไรมาจาก GundaMade นะครับ ถุงใหญ่มาก เดี๋ยวขออนุญาตเอาวางที่พื้นก่อน ดีห้อง โอเค อันนั้นดันกับหัวอีกแล้ว เดี๋ยวสักครู่ครับ โอเค เขาคือ Unicorn Perfect Ability นะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็น Master Grade นะครับ ป้ายฟ้าด้วย นี่ โอ้โห แล้วก็เป็น MG นะครับ Master Grade ตัวนี้ Gundam Unicorn Perfectibility หรือว่า Unicorn สีฟ้านะครับ เป็นหนึ่งใน What If นะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขายของเจ้าตัวนี้ ซึ่งทำเป็นแอนิเมชันสั้นๆนะครับ ขึ้นมา เนี่ย เนี่ยครับ เป็น เป็น ยูนิคอร์นสีฟ้าเนี่ยครับ สู้กับ นิโอซีอองนะครับ สู้กันเดี่ยวๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เอ่อ จะเป็น เบอร์นาร์ดขับยูนิคอร์นเนี่ยเข้าไปสู้ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เขาจะเป็นตัวเนี้ย ยูนิคอร์นสีฟ้าเนี่ย Perfectibility สู้กันเดี่ยวๆตัวๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะครับ กล่องใหญ่มากเลยต้องนั่งลง โอเค เราเกริ่นนำกันมาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆคงอยากจะเห็นข้างในแล้วว่าประกอบออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง ดียังไงสวยแค่ไหน วันนี้ พาไปดูกันครับ เรามาเปิดกล่องดูข้างในกันครับ ว้าว โอเค แผง runner ต่างๆนะครับ ก็ห่อบรรจุหีบห่อมาอย่างดี ดูแล้วน่าจะครบอะครับ ผมก็ โอเค เดี๋ยวเราผมรีบต่อเลยดีกว่าครับ หาคู่มือให้เจอก่อน อ๋อ มีท่อพลังงานมาให้เลยเหรอ เอ๊ะ เขาให้ท่อพลังงานมาด้วยนะ Full Armor เลยเหรอ แถมแบบ Full Armor ครบเซตเลยเหรอ ไหนดูสิ ขอดูคู่มือหน่อยสิ โอเค สติกเกอร์ สติกเกอร์ให้มาสวยงามมากครับ เออเดี๋ยวเราไปดูแผงกันว่าเขาตัดออกจริงไหม นี่เขาตัดออกจริงด้วย แต่ผมอยากจะรู้ว่าถ้าประกอบมาแล้วเนี่ยเขา ให้มา ครบเซตเลยไหม ให้มาอันเดียว ให้มาทำไม มันมีแผงนี้อยู่นะโล่อะ ใช่ เพราะเขาต้องใช้โล่ของเฟเน็ก เขาก็เลย โล่เนี่ยมันอยู่แผงเดียวกับอันนี้ของฟูของ Full Armor ก็เลยติดมาด้วยโล่ติดท่อนี้มาให้ อันนึง <laughs> ได้ท่อฟรีมาอันนึง ก็ถ้าใครมียูนิคอร์นตัวอื่นก็อาจจะเอาไป part เสริมได้นะ ผมนึกว่าเขาให้ part เสริมมาเลย ใช่ อยู่ในแผงโล่นั่นแหละครับ โอเค คู่มือ เห็นไหม เขาบอกว่าไม่ได้ใช้โล่ไม่ได้ใช้ มันเป็นของ คือมันมันมีของ Full Armor ติดมาด้วยนะ เอามาให้คุณอยากเฉยๆไง โอเค ผมอยากประกอบแล้ว วันนี้ก็คงจะ ประกอบซะเลย โอเค เราไปดูกัน ก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นอกจากเป็นตัว limited แล้วยังเป็นตัว พิเศษของ Gundam Unicorn นะครับ เรียกว่า Gundam Unicorn Perfectibility Gundam Unicorn Perfectibility หรือเรียกว่า Unicorn สีฟ้า มันคือ What If ซึ่งไม่มีในอนิเมะที่เราดูกันนะครับ ต้องไปหาดูใน G-War หรือ YouTube นะครับก็ยังมี What If อีก สองสาม อันนะครับ เช่น Unicorn Gundam บัญชี แล้วก็ Phoenix นะครับ ลุมตบ Neo Zeong ตัวเดียวนะครับ ก็เคยมีมาแล้วในภาค Phantom นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นหนึ่งใน What If ของ Unicorn Gundam นะครับ แต่เป็นเขาเข้าไปสู้ตัวเดียวนะครับ สู้กันตัวตัวเลย กับ Neo Zeong นะครับ คือฉาก original ปกติแล้วเนี่ย จะเป็น Unicorn Gundam กับบัญชี นะครับสองตัวเข้าไปสู้กับ Neo Zeong แล้ว unicoin gundam อ่ะก็ถูกจับทึงเลยนะครับถูกจับทึงอ่ะแต่ยูนิคอร์นสีฟ้าตัวเนี้ยสู้ชนะครับคือเขาเอา armor ตัวเนี้ยล็อกหัวเลยนะ Neo Zeong ครับดูนะครับว่าทำไมยูนิคอร์นสีฟ้าตัวนี้ถึงเข้าไปสู้ชนะเพราะเขามีอาวุธสามอย่างนะก็เหมือนมียูนิคอร์นสามตัวรวมเป็นตัวเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยว่าผมถือถือโทรศัพท์ไว้ดูอะไรกดบังคับกล้องครับกดปิดเปิดกล้องเนี่ยครับ นี่ครับเป็นรูปผมอยู่เห็นไหมครับ ใช่ฮะเพราะว่าถ่ายคนเดียวไม่มีใครช่วยถ่ายครับบางทีต้องคอยก้มไปดูเนี่ยครับ คอยก้มไปดูตัวเองว่าอยู่ ตรงกล้องไหมหลุดเฟรมหรือเปล่าประมาณนี้ครับเรามาดูอาวุธและตัวหุ่นกันบ้างนะครับอันนี้ผมจะไม่พูดถึงอาวุธพื้นฐานของเขานะครับพวก Beam Magnum Hyper Bazooka พวกนี้เเคยพูดในคลิป ในคลิปยูนิคอร์นยูนิคอร์นร่างธรรมดาไปแล้วนะครับวันนี้เราจะพูดถึงอาวุธพิเศษของเขาก็คือ Arm Armor นะครับ Vibration Nail นะครับเป็นของบานชีจะเหมือนกรงเล็บสิงโตนะครับเอาไว้ต่อ ประชิดนะครับเวลาเขาใช้เนี่ยกรงเล็บเขาจะมีเขาจะมี Psycho Frame อยู่ข้างในแล้วก็ จะมี beam beam แสงนะครับเคลือบเคลือบด้วยมันมันเลยทำให้กันกัน beam แสงไว้ด้วยในตัวนะครับก็คืออาวุธ beam เนี่ยไม่สามารถทำลายได้นะครับต่อมาก็คือ Beam Smart Gun เป็นอาวุธของแบนชีเหมือนกันนะครับ เขาจะมี Psycho Frame ฝังอยู่ข้างใน Beam Smart Gun เนี่ยเอ่อคือระบบช่วยเล็งนะครับและยิงได้ไกลมาก แต่ก็ไม่เห็นจะยิงโดนเลยครับช่วยเล็งยังไงก็ไม่รู้คงประมาณจาวิสอะครับ จาวิสช่วยเล็งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ Arm Armor อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือ Xeno Connect หรือเรียกง่ายๆว่าแผงคอเขาเนี่ยครับตัวนี้แผงคอนะครับ ก็เป็นของ แบนชีทำอะไรก็คือประมาณว่าประโยชน์อะไรของคือนะครับช่วยให้ที่ไม่ได้เป็น New Type นะครับสามารถขับขับ unicoin gundam แล้วเปิดระบบ เอ็น ที ดี ได้นะครับ เอ็น ที ดี Mode นะครับแปลงร่างครับและยังช่วยเพิ่มพลังงานนะครับของแหล่งกำเนิดพลังงานยูนิคอร์นนะครับคือขยายให้มันมีพลังมากเข้าไปอีกนะครับ คือสะสมพลังไว้ในนี้ครับแล้วก็เอาพลังตรงนี้ปล่อยมาที่โล่อีกนะครับ เพิ่มพลังพูดง่ายๆว่ามันเพิ่มพลังของยูนิคอร์นเข้าไปอะครับ และอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือ Hyper Beam Javelin นะครับเนี่ยครับหรือเรียกสั้นๆว่าหอกแสงก็ได้นะครับได้ฝัง Psycho Frame ไว้นะครับในหอกและมีใบมีดลำแสงนะครับรูปทรงเป็นขวานและหอกนะครับรับรองว่า ใครโดนเข้าไปนะครับหุ่นตัวไหนกระจายครับเละอาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือโล่ ดี อี นะครับเพิ่มความเร็วให้กับตัวยูนิคอร์นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะบินเร็วเท่ากับยูนิคอร์นฟีนิกซ์หรือเปล่านะครับเพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยยูนิคอร์นฟีนิกซ์เนี่ยมีความเร็วเทียบเท่าแสงเลยนะครับตอนที่ใส่โล่เนี่ยฟีนิกซ์ตัวสีทองอะครับ เนี่ยผมมีรูปให้ดู เนี่ยครับแต่ผม ฟีนิกซ์ก็คือตัวนี้ครับเป็นสีทองนะครับ จะเงาเงาห่อพลาสติกไว้ คือไม่สามารถหยิบตัวมาให้ดูได้ครับ เพราะว่าอยู่ในตู้แล้วครับ หยิบลำบากเดี๋ยวมันหลุด โอเคครับผม เพื่อนๆอาจจะเห็นอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ที่ใส่ในตัวเขาเนี่ยดูเยอะแยะมากเลยเนี่ยโห option อาวุธติดเข้ามาอาวุธสามอย่าง ผมบอกเลยว่ายังไม่สุดนะครับ ยังสามารถติด part เสริมได้อีกนะครับ โอ้โห ไม่อยากพูดดังเลยคำนี้ เดี๋ยวปู่ได้ยินปู่ part เสริมมาขายอีกจุกเลย ผมบอกคำเดียวเลย สามารถเอาท่อพลังงานนะครับ มาต่อได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ ว่าท่อพลังงานที่จะใส่เป็นแบบไหน เดี๋ยวขออนุญาตหยิบของในกระเป๋าโดเรมอนอีกนะครับ มีทุกอย่างกระเป๋าโดเรมอน <laughs> ล้อเล่น โอเค นี่ครับ ท่อพลังงานก็ได้ครับ นี่ก็โคตรสวยแล้วครับ แล้วก็ที่ขาติดได้อีก อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถหยิบตัวมาเล่นได้นะครับ เพราะว่าไม่สะดวกหรือบนตู้นะครับ โอเค เรากลับมาดูที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับ นักบินกันดั้มยูนิคอร์นนะครับ ชื่อว่าบานาสลิงนะครับ หรือเบอร์นาร์ดลิงก็ได้นะครับ เป็นพระเอกของซีรีส์กันดั้มยูนิคอร์นด้วยนะครับ มาเรามาซูมดูใกล้ๆเลย ผมก็ซูมเข้ามาให้มันใกล้ๆแล้วนะครับ เพื่อจะได้ดู ดูตัวเขาแบบชัดๆกันเลยนะครับ ความสวยงามเนี่ยผมให้สิบเต็มนะครับ สวยมากนะครับเนี่ยลายเส้นเนี่ยครับ คมสวยเป็นอะไรที่ละเอียดมากนะครับ ประณีตมากเลยนะครับ ความคงทนนะครับ ผมให้เก้าอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นหุ่นยนต์แปลงร่างนะครับ ความคงทนเนี่ยดีมากเลย ยังทำข้อต่อเลื่อนไปเลื่อนมาได้ดีมากนะครับ จริงๆแล้วไม่หลวมนะครับ เนี่ยผมผมแปลงร่างมาเนี่ย แล้วก็ถืออาวุธเนี่ยขับของเนี่ยเนี่ยเนี่ยทนไหมครับ ไม่หลุดเลยนะ เนี่ยถือถืออย่างเงี้ยมาสามวันแล้วเนี่ย action เนี่ยท่าเนี้ย ขยับปีกขยับอะไรได้ยกไปยกมาเนี่ยครับ ไม่หลุดเลยนะครับ นี่ไม่หลุดจริงๆ นี่ไม่ต้องไม่ต้องมาพิงมาติดมันเลยนะครับ เนี่ยมันถอดได้เลยนะ แต่ผมไม่อยากไปขยับมันมาก เนี่ยครับ แปลงร่างกลับไปกลับมาได้อยู่นะครับ ต้องเข้าใจว่าเป็นหุ่นยนต์แปลงร่างนะครับ ก็เลยให้ให้เก้าผมถือว่าการทำข้อต่อเนี่ยออกมาดีมากจริงๆดีไซน์ผมก็ให้สิบเต็มนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ดีไซน์เป็นยูนิคอร์นเป็นแบนชีเป็นเฟนิกซ์สีสันก็ลงตัวนะครับ คือดีไซน์กับจินตนาการเนี่ยมันมาคู่กันนะครับ ก็เขาเดียวก็กลายร่างเป็นยูนิคอร์นเขาเดียวใช่แล้วก็กลายร่างออกมา ก็กลายเป็น Destroy Mode อย่างเงี้ยนะ เฟนิกซ์ก็มีปีกเฟนิกซ์ไง สรุปว่าทำออกมาได้สอดคล้องดีมากเลยครับผม เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องยูนิคอร์นใครได้ไปดูมาเนี่ยเออ ผมให้สิบนะแต่อันนี้มันเป็น What If ผม มันเป็นฉากย้อมแมวไงเขา เขาเอาไปใส่ฉากตรงนั้นที่สู้กับ Neo Zeong อะครับแต่ก็ดูแล้วก็สนุกดีอยากให้เขาหาจุดจุดลงให้ตรงนี้ให้ได้ไงก็เลยจะรอดูภาคสองเห็นเขาประกาศจะทำอยู่แต่ว่า ต้องรอถึงสี่ปีห้าปีนี่ก็ผ่านไปแล้วปีนึงก็น่าจะเหลืออีก สี่ปีประมาณเนี้ย ภาคสองก็ใกล้ออกแล้วนะใครยังไม่ได้ดูใครยังไม่มีกันดั้มชุดยูนิคอร์นก็ รีบหาเก็บสะสมไว้เลยนะครับเดี๋ยวภาคสองออกโมเดลออก เราจะได้มีเก็บไว้ไว้มาพูดคุยกันนะครับ ดนตรีประกอบนะครับผมให้สิบเต็มเลยกันดั้มยูนิคอร์นชุดเนี้ย ดนตรีเพราะมากเลยครับสะใจมาก ทั้งซึ้งทั้งสนุกทั้งมันนะครับดนตรีประกอบใช้เวลาในการประกอบสองวันนะครับติดสติกเกอร์กับตัดเส้นอีกหนึ่งวันก็เป็นสามวันนะครับชิ้นส่วนเยอะแต่ประกอบง่ายนะครับมองแล้วเนี่ยเข้าใจได้ทันทีการประกบกันของแต่ละชิ้นเนี่ยก็ลงล็อกแนบสนิทนะครับเนี่ยไม่มีการใช้กาวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ไม่แตกด้วย จุดบางจุดเนี่ยเห็นว่าเปราะจริงๆแล้วก็ไม่เปราะขนาดนั้นนะครับสามารถที่จะประกอบแล้วก็ไม่แตกไม่หักนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตซูมภาพกลับมานะครับก็กลับมาที่ Gundam Unicorn Perfectibility ตัวนี้อีกนะครับตัวนี้กันนะครับซึ่งขนาดของเขาเนี่ยก็เป็น Master Grade นั่นแหละครับแต่ว่าด้วยเวลาที่เขาแปลงร่างเนี่ยเขามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับขนาดขนาดแคมเฟอร์เนี่ยที่ผมเอามาตั้งเนี่ยก็ยังมีขนาด ใหญ่กว่าเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยโหตู้โชว์นี่ถ้าจะใส่เขานี่ผมแนะนำเลยว่า ต้องเหลือหางไว้ด้วยนะ ต้องวัดหางด้วยหรือไม่ก็งอหางไปข้างหน้าก็ได้นะครับส่วนนี้เป็นแคมเฟอร์นะครับ ซึ่งที่ผมเอามาเทียบกันเนี่ยก็หมายความว่าก็คือว่าเขามีเขาเหมือนกันไงเขายูนิคอร์นตรงๆไง ให้ดูนะครับก็เจ๋งดีนะแคมเฟอร์เนี่ยนะดูไปดูมาก็สวยนะทีแรกว่าจะทำ รีวิวเจ้าแคมเฟอร์หน่อยแต่ว่า ผมทีเดียวไปเลยแล้วกันเอาเอายูนิคอร์นเอามาโชว์เฉยๆ เอาแคมเฟอร์มาโชว์เฉยๆกับยูนิคอร์นเทียบกันไปเลยครับผม โหเป็นไงครับถือดาบเท่มากเนี่ยมันมีความทนทานแข็งแรงมากนะครับบินก็ได้ อ๋อฐานเขาไม่ได้แถมมาให้นะครับต้องซื้อเองซึ่งผมก็ เอาฐานมีอยู่แล้วฐาน ฐานมันค่อนข้างจะดีหน่อยครับอันนี้เป็น เป็นฐานที่ใช้กับตัว Freedom Freedom ปีกมันใหญ่ไง โอเคครับผม โอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับและเข้ามาฟังนะครับต้องขอขอบพระคุณมากจริงๆผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะเอาตัวเด็ดๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับผมคลิปนี้
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking.